ของ Exact นะครับที่ชื่อว่าลิขิตฟ้าชะตาดินนะครับซึ่งก็จะมีเพลงประกอบละครของรุจด้วยนะครับยังไงก็รอฟังกันแล้วกันเนาะ นะครับอ่ะตะกี้มีใครซื้อเสื้อของทางงานไปบ้างไหมครับ ยกมือขึ้นหน่อยได้ไหมครับ น่ารักมากนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการหารายได้ในการที่จะนำไปมอบให้กับน้องๆนะครับอย่างที่บอกว่า กล่าวไว้ตอนต้นนะครับว่าน้องๆหลายๆคนที่เขาอาจจะต้องการ สิ่งเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับอุดหนุนเสื้อนะครับอาจจะไม่ต้องมีลายเซ็น ศิลปินหรือว่าดาราก็ได้นะครับซื้อก็ถือว่าช่วยกันได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่นะครับแล้วก็กำลังจะเข้าสู่ตรุษจีนนะครับใครเป็นคนจีนที่ถามไปตะกี้นะ นะครับก็อย่าลืมนะครับปีนี้ถ้าเราทำบุญเยอะๆนะครับเราจะได้มีความสุขตลอดทั้งปีนะอ่ะ อีกหนึ่งเพลงนะครับ ก่อนที่จะ มาถึงเพลงทีเด็ดที่เราเตรียมมาวันนี้นะครับเราร้องอีกสองเพลงก่อน อากาศมันช่างร้อนจริงๆเลยมา ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นเพียงคนเดินดิน อย่างคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอ ก็ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดูสักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันใดที่เธอนั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี หากว่าเธอยังลังเลไม่แน่ใจ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ มากแค่ไหน โปรดไว้ใจกันดู สักครั้งขอบคุณมากครับ หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันใดถ้าเธอนั้นอ่อนแอช่วยร้องหน่อย ขอบคุณมากครับ จริงผมน่าจะลงไปถ่ายข้างล่างเนอะ จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี สำหรับใครที่อยากจะ มาอยู่ข้างหน้านะครับถ้าไม่แคร์สื่อนะก็เดินเข้ามาอีกนิดก็ได้นะครับ ไม่มีใครเขาว่าหรอกนะ ก็จริงๆก็มีเยอะอยู่นะเนี่ยนะ อีกสักรอบหนึ่ง One two three มาให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเพื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยอีกสักรอบว่าให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอ ไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี ขอบคุณทุกคนนะครับทำไมเออมันเริ่มเริ่มเยอะขึ้นแล้วตรงนี้เริ่มเริ่มค่อยๆเต็มนะครับ ครับอ๋อขอบคุณมาก ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ ตายอ่ะ หน้าตายิ่งไม่ดีต้องแอบแอบอ่ะ อะไรนะเอาโอเคครับขอบคุณมากอ๋อใจเย็นๆครับใจเย็นๆ อ่ะผมนั่งร้องได้ไหมอ่ะถ้างั้นอ่ะข้างหลังเห็นไหมครับไม่เห็นแน่เลย ข้างหลังไม่เห็นใช่ไหมฮะ เนอะเนอะมาถ้างั้นร้องเพลงอีกสักเพลงหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรา